ปิดทริปนะครับอ่างห้วยเมี่ยงแล้วครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่หมองนี้ก็จะได้ลื้อได้ถอนกันทุกอย่างนะครับเนาะ เรื่องราวดีๆนะครับที่เกิดขึ้นในเต็นท์หลังนี้นะครับก็จะเหลือไว้แค่ความทรงจำนะครับเนาะเอานี่ อีกหนึ่งตัวปลา ครับอันนี้กินใส่ไก่เนาะครับเนาะนี่ โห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  สวัสดีครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาอยู่ที่อ่างห้วยเมี่ยงนะครับวันนี้นะครับ ลุยตกปลานาดินนะครับหลังจากที่พาพี่น้องนะครับตะเวนตกปลากดมาหลายคลิปแล้วนะครับเนาะ เป็นคิวของการตกนาดินนะครับผม ไปใส่ไก่บ่ได้แล้วครับพี่น้องครับช่วงนี้โควิดระบาดนะครับเนาะพี่น้องก็ระวังเนื้อระวังตัวนะครับผมใส่แมสนะครับกินร้อนช้อนกลางนะครับผมระวังเนื้อระวังตัวครับเขตไหนที่ ยังระบาดกันอยู่อย่าเฝ้าพานอย่าเฝ้าไปชุมนุมนะครับเนาะเอาเป็นห่วงพี่น้องทุกคน เอฟ ซี ของ Roklankhankong กันทุกคนนะครับเนาะโอเคทริปนี้เดี๋ยวจะพา หัวเชื้อมะขวิดหวานนะครับ รำหอมรอกลั่นไส้ไก่รอกลั่นมาสั่งผลงานให้พี่น้องได้รับชมกันอย่างเต็มที่นะครับพอสัญญานะครับผมสัญญาว่าจะทำผลงานให้พี่น้องได้รับชมกันอย่างเต็มที่นะครับเนาะเอาโอเคเดี๋ยวขนของก่อนนะครับยังขนของบ่ทันได้แล้วเถอะนะครับหลายรอบแล้วนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาติดตามนะครับรับชมคลิปนี้ว่าจะมีอย่างที่น่าสนใจกันแน่นะครับเนาะ พี่น้องครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับไอทอนนะครับเนาะเดี๋ยว จะแจ้งข่าวตอนนี้ก่อนนะครับว่าอ่างห้วยเมี่ยงนะครับปิดเมื่อไรครับ
สิ้นเดือน สิ้นเดือน
สิ้นเดือนเนาะ
ครับ
สิ้นเดือนก็คือเดือนนี้เนาะเดือนมิถุนายน
ครับ ครับ
นะครับสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับปิดกันก่อนนะครับจะพักป่า จักสิบห้ามื้อหรือว่าเดือนหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอย่างเปลี่ยนแปลงนะครับจะเปิดเร็วเปิดซ่านะครับผมจะ ไอทอน
แจ้ง
เนาะ
ครับผม
ไอทอนจะแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะว่าจักมือนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเดือนหนึ่งนะครับตั้งตั้งเป้ากันไว้แล้วว่าจะปิดเดือนหนึ่งนะครับหนึ่งเดือนเพื่อเป็นการพักปลานะครับให้ปลาได้ ได้ได้ฟื้นฟูได้อหย่างของมันแน่นะครับเอา เหลือเวลาอีกบ่กี่มื้อนะครับกับสิ้นเดือนแล้วนะครับเนาะใครจะมากับฟ้าวมานะครับเนาะช่วงนี้นะระดับน้ำกำลังขึ้นนะครับปลากำลังเริ่มกินแล้วนะครับเนาะมันได้น้ำใหม่มันก็เริ่มรู้สึกว่าอยากกินเยอะแล้วนะครับเนาะสำหรับอ่างห้วยเมี่ยงนะครับเนาะมากันนะครับเนาะเอาโอเค ลุยกันมื้อนี้นะครับเนาะผลงานจะออกมาแบบใดก็ค่อยติดตามรับชมกันครับ อ่ะอรุณสวัสดิ์นะครับ พี่น้องทุกคนนะครับ มาขึ้นกับบ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับเนาะ เรียนเหยื่อไปสองเทือ นะครับก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับ <laughs> อาการทรงตัวไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้อีกมื้อนึงนะครับน่าเดี๋ยวได้นอนสองคืนนะครับเมื่อคืนนี้นะครับนอนคืนนึงแล้วก็เดี๋ยวอีกคืนนึงนะครับคืนนี้นะครับเนาะ นะครับประมาณสองวันสองคืนนะครับในทริปนี้ทริป ปิดอ่างห้วยเมี่ยงนะครับเนาะ ENDGAME ห้วยเมี่ยง มาติดตามรับชมกันเบิ่งว่า ผลงานนะครับจะมีมาฝากพี่น้องบ่นะครับเนาะกับลำหอมรอกลั่นหูเชื้อมาสุดหวาน กับกาไส้ไก่รอกลั่นนะครับติดตามรับชมครับพี่น้องครับ กินเนี่ยมาเศร้า หากินที่ <laughs> ได้แล้วเบ้ย <laughs> ได้ขังป่าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาปลานิ่นตัวแรกครับพี่น้องครับทำฝ่ามือนี่แหละนะครับเนาะโอ้ ถามมดมือมดขึ้น มดขึ้นบ่กินครับมากินเนี่ยครับเจ็ดโมงกว่านะครับเกือบแปดโมงนะครับเอาเอาปลานิ่นตัวแรกในทริปนี้ครับพี่น้องครับ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้เอา ปลานิ่นอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ <laughs> เอามากินเอาย่ำมื้อเช้าครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี่บ่กินมัดคืนนะครับเนาะเอาปลานิ่นไปกันเรื่อยๆนะครับย่างๆก่อนนะครับช่วงนี้เก็บปลานิ่นไปก่อนนะครับเนาะ อ่ะ ตอนเช้านี่นะครับก็จะทำกับข้าวก่อนนะครับ เห็ดหามาอีกแล้วครับพี่น้องครับ เห็ดห้าหรือเห็ดตับเต่ามาอีกแล้วนะครับผมได้กินตลอดครับสำหรับเห็ดหาเห็ดตับเต่านี่นะครับเนาะไอ้ท่อนเพิ่นไปหามานะครับเพิ่นมีหมายประจำของเพิ่นนะครับเนาะขอจังได้ขอไปทายเพิ่นก็บ่ให้ไปทายครับ <laughs> เอาได้กินก็โอเคแล้วนะครับสำหรับแกงเห็ดห้านะครับมา ใส่ใบออกเมานะครับเนาะอืมใส่อย่างแน่ ก็ใส่เข้าไปนะครับผมผมกับโบหูกัน <laughs> ไอ้ทอดมันแกงมากแล้วก็เดี๋ยวมาอุ่นกันนะครับเนาะ กินข้าวเช้านะครับเนาะโอ้มีน่องงัวบ่น่องงัว นะครับ แกงน่องงัวนะครับเนาะโอ้หลายหลายเมนูอยู่นะครับเนาะเอาเอาเป็นว่าเนี่ยมื้อเช้านี่ขออนุญาตกินข้าวเช้าก่อนนะครับเดี๋ยวไปร่วมวงน้ำกันทั้งพุ่นนะครับอยู่เต็นท์ไอ้ท่อนนะครับเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวอุ่นแกงเห็ดหาแล้วก็ไปกินข้าวเช้าน้ำกันนะครับผม อ่ะพี่น้องครับตอนนี้นะครับก็มากินข้าวนะครับข้าวเช้าน้ำกันนะครับเนาะ ก็จะเป็นเนี่ยครับ โอ้ไอ้ทอดมันเฮ็ดอย่างมานี่
เออ
อย่างบ้างไอ้
อันนี้แกงเผ็ด
ผัดผักดองแกงเผ็ดไก่
แกงเห็ดห้า
นะครับ ใส่อันหยังก็ขนมเส้นพร้อมโอ้ เอา แกงเห็ดหานะครับเนาะ กินข้าวกันไปนะครับมื้อนี้ทริปนี้นะครับ ENDGAME แล้วนะครับห้วยเมี่ยงนะครับปิดหนึ่งเดือนนะครับเนาะเดือนกรกฎานะครับผมกรกฎาคมนะครับหนึ่งเดือน นะครับเนาะเอามาลุ้นกันไปนะครับในทริปนี้นะครับกินข้าวเช้าน้ำกันครับอ้าวพี่น้องครับแล้วก็ลุ้นกันต่อนะครับเนาะ เพื่อนเอ้ยเพื่อนข้านครับพี่น้องครับเพื่อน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 เฮ็ดหยังกุ่นน่ะนะ <laughs> เพื่อนอ่ะไอ้ยะไอ้ยะเอ้าไอ้ยะเอ้ยแลดไล่ว่ะพี่น้องครับ <laughs> ปลาไหลโคกปลาไหลโคก <laughs> ไม่ได้กินซ้ำ ไงนึงเป็นโลแล้วครับพี่น้องครับนี่ เฮ้ย ข้านเมื่ออาชีพจังไหนนี่ฮะ เอาแล้ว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  สัญญาณบ่ออกเว้ย ไอ้เหี้ย <laughs> ได้แล้วเฮ้ยป่าใหญ่ได้แล้วเฮ้ยป่าในป่าใน <laughs> อ้าวพี่น้องครับ เนี่ยครับป่าในครับ ป่าในมันกินใส่ไก่ครับนี่ ปลาในแต่เป็นปลาในน้อยนะครับเนาะโอ้ย นะครับปลาในรุ่นเนี่ยนะครับเนาะ ครับเพิ่งปล่อยไปนะครับเนาะ ปลาในรุ่นนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันใหญ่ก่อนนะครับเนาะเราบ่ออกไปกินมันละ นะครับนี่เนี่ยครับ กินไส้ไก่นะครับผมโอ้ยเสียดายครับว่าเป็นตัวเป็นจักโลสองโลกำลังพอดีหนึ่งเลยนะครับเนาะอ่ะ รุ่นนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้มันใหญ่ดีกว่านะครับเนาะเดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามามาตกมันใหม่ นะครับเนาะอ้าวปลาในนี่งามๆครับพี่น้องครับ อืม ใหญ่กันเด้อค่อยมากินเหยื่อใหม่เด้อ เด้อหล่าเด้อ <laughs> เอาไป ฟองออกเลยฟองออกเลยโอ้โห ย้อนวะ ปลานิลปลานิล ปลานิลน้อยมาให้ตัวนึงครับ ปลานิลนี่เก็บไว้นะครับนะเพราะว่าเพื่อที่จะได้ทำกับข้าวนะครับผมอ่ะ นะครับปลานิลตัวที่ ที่สามแล้วมั้งครับนี่ นะครับผมอ่ะโอเคนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวจะลงนะครับไส้ปลานิลด้วยนะครับเพื่อมีปลาบูเขามากินนะครับหรือว่าปลาอื่นนะครับที่ปลาเป็นปลาล่าเหยื่อนะครับเนาะ นะครับเกี่ยวใส่ปลานิลลงนะครับเนาะเกี่ยวเหมือนตกปลากดนะครับพี่น้องครับก็จะตีลงไปนะครับบ่ไก่นะครับประมาณสักสิบเมตร นะครับเนาะเดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันนะครับนอกจากรุ่นปลา นาดินแล้วตะกร้อนาดินแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับพวกปลาบูปลากดข้าง หรือว่าปลาอื่นๆนะครับเนาะโดยการใช้เหยื่อไส้ปลานิลนำนะครับเนาะ อ่ะพี่น้องครับคำมาแรงมากอะ ได้เวลานะครับ อาหารแรง นะครับเนาะเขามีหรอกครับมีแต่กับ กับแก้ม <laughs> นะครับเป็น น่องงัวนะครับเนาะ น่องงัวนี่ส่วนนี้น่าจะเป็นจมูกมั้งครับ เคี่ยวเข้าไปนี่งุบงับงุบงับเลยครับพี่น้องครับนี่ นะครับ สุดยอดเลยครับ คือจังเขาต้ม ต้มหนังเกือบเปื่อยครับ มันจะมี ผิวสัมผัสที่แบบ กรุบกรับ เหนียวนิดเดียว บ่เหนียวหลาย ประมาณว่าต้มหนังเกือบเปื่อยนะครับพี่น้องครับ สุดยอด ทุกยากให้พี่น้องเอ้ย เขาก็บ่มีกิน ได้กินแต่น้ำเขาเนี่ยครับ เอาค่ำคืนนี้ก็รุ่นกันไปนะครับเนาะลงปลาบูไว้พร้อม นะครับสามหลัง นะครับจักปลาบูจักปลาเอียงดอกสิมากินใส่ปลานิ่น นะครับเนาะ แล้วก็ เหยื่อลำหอมลอกลั่นนะครับ หัวเชื้อมะขวิดหวานกับไส้ไก่ลอกลั่นลงไปเจ็ดหลัง นะครับเนาะผลงานจะออกมาแบบใดได้บ่ได้ก็ติดตามรุ่นกันไปนะครับในค่ำคืนนี้นะครับเนาะ เอา เขาบ่ไม่กินกินน้ำเขาก่อนมื้อนี้ สดชื่น อืม เอาบ่ เย็นเยียวได้แล้วเพื่อกินเลย เศร้าปี <laughs> ปลาหยัง โอ้โห ปลาในปลาใน <laughs> ปลาในน้อยปลาในน้อยโอ้ยน่ามักแต่นอใส่ไก่นี่ พี่น้องครับเป็นปลาในน้อยคือเก่านะครับเนาะ ยังไม่ใหญ่นะครับรุ่นโอ้รุ่นสามนิ้ว รุ่นฝ่ามือนะครับรุ่นรุ่นอุ้งมือนะครับเนี่ย โอ้ย นะครับพี่น้องครับ มันกินใส่ไก่นะครับเนาะ ตัวน้อยๆสิเขาก็ปล่อยซะนะครับเนาะ มันมีโอกาสใหญ่ได้อีกหลายอยู่นะครับมีโอกาสใหญ่ได้อีก นะครับอีกโอ้ พละครับเป็นสิบโลพละสิบโลพละ นะครับเนาะอันนี้เพิ่งปล่อยไปนะครับเนาะปลาในนี่ ครับอีกสักเดือนนึงก็น่าจะโอเคอยู่นะครับประมาณสักเครื่องโลหรือหกหกขีดเจ็ดขีดนี่แหละนะฮะนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเขาจะปล่อยแล้วกันนะครับเนาะ โอเคครับผมสวัสดีนะครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับเนาะอีกมือหนึ่ง นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวปล่อยปลาก่อนนะครับเนาะ ไป พี่น้องครับมื้อนี้ก็จะเป็นนะครับมื้อสุดท้ายแล้วนะครับปิดทริปนะครับอ่างห้วยเมี่ยงแล้วนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่หมองนี้นะครับที่ผม สร้างขึ้นนะครับก็จะได้ลื้อได้ถอนกันทุกอย่างนะครับเนาะ เรื่องราวดีๆนะครับที่เกิดขึ้นในเต็นท์หลังนี้นะครับ หรือว่าบ้านน้อยหลังนี้ก็มีหลายเรื่องเล่านะครับเนาะ ก็จะลื้อแล้วนะครับก็จะเหลือไว้แค่ความทรงจำนะครับเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับสิ่งดีๆเกิดขึ้นนี้หมดนะครับ นะครับพี่ๆน้องๆนะครับเนาะก็อีกโดนอยู่แล้วครับก็จะได้พ้อกันในอ่างห้วยเมี่ยงทริปนี้นะครับเนาะ ของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่บ่เป็นธรรมชาตินะครับที่เราสร้างขึ้น นะครับกับธรรมชาติเราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับบ่ว่าจะเป็นขยะนะครับ บ่ว่าจะเป็น หลักต่างๆนะครับที่เราเอามาปลูกสร้างนะครับที่พักเรานะครับ แต่ก็เว้าถึงนะครับส่วนสิเอ่อจะได้ บ้านน้อยหลังนี้มากก็ พุ่นละครับตั้งแต่สองสามเดือนพุ่นละครับที่ผมสร้างมันขึ้นมานะครับเนาะด้วยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของนะครับจะจากไปกระใจหายอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ต้องจำใจจะต้องทำนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเวลาน้ำขึ้นนะครับหมองนี้มันจะท่วมหมดนะครับเขาจะขว้างเบ็ดอยู่เทิงๆพุ่นละหรือว่าพี่น้องท่านใดจะมาขว้างเบ็ดก็ต้องอยู่เทิงๆพุ่นละนะครับเนาะเดี๋ยวมันจะกีดขวางนะครับการดึงเบ็ดการหมุนเบ็ดนะครับเดี๋ยวมันเกี่ยวพวกต่อพวก เนี่ยครับลักนะครับเนาะ อ่ะจำใจก็ต้องลื้อนะครับเนาะเดี๋ยวก่อนจะลื้อมื้อนี้ ขออีกสักนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ผลงาน นะครับเพิ่มเติมนะครับเนาะถึงแม้จะเป็นผลงานนิดๆน้อยๆ ก็ ก็ตามที่นะครับ ถือซะว่าทริปนี้มาเก็บบรรยากาศนะครับก่อนจากกันไปก่อนลำลากันไปในทริปอ่างห้วยเมี่ยง นะครับเนาะ โย่โอ้โหรุดพอดีครับพี่น้องครับ อันนี้งามอยู่ครับ อ่ะ โอ้โหได้ปลานิลขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับกะงามอยู่นะครับรุ่นฝ่ามือนะครับเนาะ อ่าพอหนึ่งได้นะครับพอพอทำเมนูได้นะครับเก็บอีกหนึ่งตัวอ่ะ อีกจังหน่อยยักครู่นะครับผมก็จะได้ล่ำลากันไปแล้วนะครับในทริปนี้นะครับเนาะผลงานกับบ่มีหลายหรอกนะครับผมอ่ะได้ปลานิลอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะเก็บไว้ก่อนนะครับทำเมนูกันต่อไปนะครับผมอ่ะ แจ๋วนะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมลำหอมรอกลั่นหมูเชื้อมะขวิดหวานไส้ไก่รอกลั่นครับ ย้อนเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็ว เร็วไปแล้ว โอ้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 พันพันพันไปพันไปพันหาเด็กดัก เฮ้ย โอ้มีน้ำหนักอยู่ครับพี่น้องครับตอนนี้ นะครับ ปลายังมุนี่อ๋อปลานิ่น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 อีกแล้วหาเด็กดัก อ๋อ หมดสีเอา เกี่ยวทั้งขีบเกี่ยวทั้งปากครับพี่น้องครับเอานี่ อีกหนึ่งตัวปลา ครับอันนี้กินไส้ไก่นะครับเนาะนี่ ไส้ไก่รอกรันนะครับผมโอ้ยยันมันดิ้นครับพี่น้องครับเอา เก็บอีกหนึ่งตัวปลาโอเคครับนะพี่น้องครับเดี๋ยวจักผักจักข้าวนะครับเนาะค่อยสิลำล่ากันไปนะครับเนาะเอาเก็บไปด้วยครับนี่ปลานิลนะครับผมฝากไปด้วยนะครับไส้ไก่รอกลั่นนะครับลำหอมรอกลั่นกับหัวเชื้อมะกรูดหวานครับผมเอาปลานิลใส่มากอีกหนึ่งตัวครับ โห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  โอ้ย เฮ้ย ยังวะ สายขาดพี่น้องโอ้ยหาดักดัก Oh no! โธ่ สงสัยไปติดต่อโอ้ย ปาโธ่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  สายมดเลย แม่งบาดนี่ ห้วย ปลายังวะ โอ้ โอ้ไปทั้งชุดเลยครับพี่น้อง แม่งบาทนี่ โอ้ โอ้หมดเลยครับพี่น้อง ไปทั้งชุดทั้งตะกร้อเลยครับ เทือเดียวครับ เทือเดียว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 ซักเข่าต่อขาดปึ๊ดเลย แม่งบาทนี่ โอ้ โอ้ วันที่ได้แล้วห้าขวบเอ้ยฝ่อมาสองคืนสองมือครับพี่น้อง โอ้ ชิ้นหาเด็กดัก ฮะ พี่น้องครับ เรียบร้อยนะครับเนาะ หมายที่ผมมาตกนี่นะครับ เมื่อก่อนนะครับเคยเป็นแบบไหนนะครับเฮาก็ควรที่จะ ให้มันเป็นอย่างที่ ก่อนที่เฮาจะมาอยู่นะครับผมขยะนะครับที่ท่านเอามานะครับเก็บให้เรียบร้อยไม่งั้นก็เผาทิ้งซะนะครับอย่าให้เป็น เศษขยะหรือว่าภาระของคนอื่นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเนาะนะครับเพื่อหมายที่ดีที่สะอาดในวันข้างหน้าของเฮาต่อไปนะครับนกยุงมาส่งท้ายอ้ออ้อยอ้ออ้อย <laughs> เสยขนาดเนาะ เออโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับผม ครับก็เป็นทริปที่มาปิดอ่างห้วยเมี่ยงนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเปิดเมื่อใดนะครับผมติดตามรอก ลั่นคันโก่งไว้นะครับหรือว่า นะครับโทรไปปรึกษาโทรไปถามไทยได้ที่เบอร์นะครับข้างล่างหน้าจอนี้นะครับเนาะเป็นเบอร์ของไอ้ท่อนนะครับอ่าคนประมูลอ่าง นะครับเนาะแต่ที่แน่นะครับปิดแน่นอนนะครับหนึ่งเดือนนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับผมเนาะโอเคนะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามมานะครับจนจบคลิปนะครับผมฝากแชร์ฝากไลค์นะครับฝาก subscribe ช่องรอกลั่นคันโก่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้ามาแก้มือใหม่นะครับผมตัวที่รุดไปก็สร้างมันนะครับโอกาสหน้าเข้ามาแก้มือกันใหม่นะครับผมเนาะติดตามกันต่อไปหมายหน้าจะเจอกันที่ไหนนะครับผมช่องรอกลั่นคันโก่งจะพาคุณไปที่ใด ติดตามไว้ให้ดีนะครับผมโอเคเจอกันใหม่ออกหมายทุกครั้งขอให้ทุกท่านรอกลั่นคันโก่งทุกคนไปกันแล้วครับผมสวัสดีครับ